อีกหนึ่งกฎนะคะของความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าวันนี้คุณเป็นอีกหนึ่งคนที่คุณอยากมีชีวิตความสัมพันธ์ที่ดีราบรื่นจนไปถึงวันสุดท้ายของชีวิตนะคะ คุณอย่าลืมข้อนี้เลย การสื่อสารทุกคนขา มันมีหลายคู่นะคะ ที่ส่วนมากเป็นคนที่พูดตรงๆ มักจะผิดหวังเรื่องความรัก คุณรู้ไหมคะว่าความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แปรผันตรงตามการสื่อสาร คนพูดตรงเท่ากับคนที่ไร้ประสิทธิภาพในความสัมพันธ์ บางครั้งนะคะ เวลาที่เราผิดหวังหรือว่าคนอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด บางคนนะคะ โดยธรรมชาติของเบสิกของมนุษย์เราเลยนะทุกคนค่ะ เวลาที่อะไรเปลี่ยนแปลงไป ทุกคนมักจะชี้นิ้วออกไป แบบเนี้ยคือโทษคนอื่น โดยปราศจากการโทษตัวเอง หรือบางคนอาจจะรู้แต่ว่าไม่ยอมรับ จำไว้นะคะว่าหนึ่งกฎนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีเลยคือการสื่อสารพูดคุย ในตำรานะคะบอกไว้เลยนะคะว่าการพูดคุยนะคะแปรผันตรงตามคุณภาพของคำพูด เพราะงั้นวันนี้คนที่เลิกรากันไปส่วนใหญ่จะเป็นแบบผู้หญิงตรงๆ คนพูดตรงปากแบบไหนก็พูดอย่างนั้น สังเกตดีๆนะคะ คนที่เรารู้จักหรือว่าหลายๆคน ดังนั้นนะคะ เวลาที่อะไรเปลี่ยนแปลงไป เราต้องกลับมาดูที่ตัวเอง เพราะว่าตำราบอกว่าการสื่อสารนะคะ คือประสิทธิภาพในความสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งกฎของความสัมพันธ์ที่ดีต้องสื่อสารให้มีคุณภาพด้านบวกที่สุด บางครั้งนะคะ การที่เราเป็นคนพูดตรง มันดีนะ แต่เราเชื่อหรอว่าเราอยากจะเป็นคนแบบเนี้ย เพราะว่าแท้จริงแล้วเราอาจจะไม่ต้องการพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นก็ได้ อย่าลืมนะคะกฎของความสัมพันธ์ที่ดีคือการพูดที่มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ คนพูดตรงคนปากร้ายมักจะผิดหวัง หรือไม่ได้อะไรตามสิ่งที่ตัวเองพูด นั่นแหละนะคะ วันนี้อย่าลืมสื่อสารดีๆนะคะ เพราะว่ากฎยังไงมันก็เป็นกฎนะคะ